โอเค มา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้คุณอยู่กับผม Shaginus อีกแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Payday 2 นั่นเองนะ เช่นเคย หลังจากที่ห่างหายจากการทำ Payday 2 ไปนานนะ ไปอยู่กับคลิปของเพื่อนซะเยอะนะ วันนี้ก็กลับมาเล่นคนเดียวอีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้ก็จะมาพา stealth กันเช่นเดิมนะ โดย stealth ในวันนี้ด่านที่เราจะไปก็ได้แก่ด่าน Ukrainian Job นั่นเองครับ Ukrainian Job นี้เป็นภารกิจของ Vlad นะ เป็นรูปแบบ Pro Job นั่นเอง นี่เลย Deathwish ด้วย มา สำหรับภารกิจที่ Ukrainian Job ที่จะพามาในวันนี้เนี่ยคือหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เป็นนักเล่น Payday 2 เนี่ยอาจจะยัง stealth ไม่เก่ง stealth กันไม่เป็นอยู่ ดังนั้นการที่จะฝึกหัด stealth เนี่ยมันก็จะไปต้องเริ่มจากอะไรที่ง่าย ๆ ไปก่อน ซึ่ง Ukrainian Job เนี่ยเป็นหนึ่งในด่านที่ทำง่ายมาก และสามารถทำได้ในระดับ Deathwish เลยทีเดียว นั่นเองนะ ค่าประสบการณ์ที่ให้ก็ค่อนข้างดี ตัวเงินเองก็ได้ ไม่คิริวคิริเลย เป็นด่านที่ดีสำหรับการที่จะเริ่มหัด stealth สำหรับใครก็ตามแต่นะ ผมเองก็ชอบเล่นด่าน Ukrainian Job มากเหมือนกันเลยนะสำหรับ Build หรือ Inventory สามารถตรวจเช็คได้ที่ Description ด้านล่างนะจ๊ะ และถ้าใครอยากได้ tip and trick ดีๆ อย่างนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็จะมาเริ่มภารกิจกันเลยเถอะสำหรับ Asset ที่สำคัญที่ควรจะซื้อก็คือ Code for Shutter นะสำหรับปิดประตูหน้าร้านนั่นเองนะ หลักๆผมก็จะเอาไปเท่านี้ก่อนนะ คือด่านนี้ที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถทำได้แม้แต่เลเวล0นั่นเองครับ คือเพิ่งจุติมาเลเวล0เพิ่งมาใหม่ สามารถทำด่านนี้ได้เลยทำแบบ Deathwish เนี่ยแหละ ผมจะพาไปดูว่าการ stealth เนี่ย มันง่ายขนาดไหน พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
Keep an eye on the heat, guys. I don't want the cops here too soon. Avoid cameras and guards. Take any extra jewels they have if you can. We'll leave with the same van we came in.
สำหรับด่าน Ukrainian Job นี่ก็จะสุ่ม spawn ยามนะ ก็จะมีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงเยอะแยะเต็มไปหมดนะ ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้อง ทำแข่งเวลาหน่อย ถึงจะบอกว่าด่านนี้มันง่ายเนี่ย แต่บางทีก็อาจจะมีแบบ จุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้นะ แม้แต่ ผมเองก็ยังพลาดค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะ
Guard, stay alert.
แต่ว่า
Guard on patrol.
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินครับว่าเราจะสามารถทำได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ถ้าชั่วโมงบินดีก็ดีไปเลยนะ โอ้ยตอนนี้ยามมันเดินมา2ตัว พร้อมกันเลย
Guard, stay back.
ผมจะพยายามเดินล่นไปหน่อยนะ เพื่อความปลอดภัย โอ้และยามยืนประจันหน้ากันด้วย ถือว่าเล่นค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่ก็พอไหวนะด่านนี้
Okay, time for some honest work.
รอบนี้ ต้องลุ้นแล้วฮะว่าให้ยามอีกตัวไม่เดินมา ถ้ายามอีกตัวเดินมานี่จบ เลยนะ
Everything's quiet here. No worries.
ยังเห็นเลยละ แต่ว่าเรายังยิงทันอยู่นะ จากระยะไกล ผมยิงปืนไม่ค่อยแม่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ
Well, we've never been better at control. Stop by after work.
ข้อควรจำในการด่านมาเล่นด่าน stealth คือเราสามารถตอบเพจได้แค่4ครั้งเท่านั้นครับ ดังนั้นถ้ารอบนี้เนี่ยยามทะลึ่งเยอะกว่า4ตัวเนี่ยจบเลยนะ ซึ่งผมเคยเจอมาแล้วนะ ก็ terminate contract ได้เลยครับ เพราะว่าอันนี้มัน Pro Job แล้วมันจะมียามที่ห้องกล้อง1ตัวแน่นอนครับสำหรับ Ukrainian Job
Oi, guard, watch it.
โป้งเข้าไปหนึ่งที
Keep the civilians in check. My colleague was assing around, accidentally hit the alert. We're fine though.
แล้วศพก็กระเด็นก็สวยเลยนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาคุมคนแล้วจ้า
Down! On the ground!
ก็ไม่ต้องกลัวว่ากล้องมันจะเห็นนะ
You took a hostage. That'll slow them down for a little while.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปคุมคนในร้านแล้ว และเพื่อความปลอดภัยผมจะแปะ ECM ไว้ก่อนด้วย เราซื้อชัตเตอร์มาครับ ปิด ชัตเตอร์เลย
Get down! Get down! Get down! Stay down! Stay down! Stay!
รีบมาให้ไวที่สุดครับ
Stay down! Stay down!
เหลือคนที่ไม่ได้มาทำยังไงยิงทิ้งครับ อย่าไปลังเลครับ
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
โอเคครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มภารกิจหลักของเราได้แล้ว คือการตามหาเทียร่านั่นเอง โดยเทียร่าเนี่ย มันจะอยู่ในตู้เซฟข้างหลังนี้เสมอครับ
Bystanders away from the
ยังไงก็ต้องดิวฮะ
blow this wide open.
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เอาบิวดิวมาก็จะค่อนข้างรวดเร็วครับ
Clear of the drill.
ในด่านนี้
The noise might tip them off.
ผมว่าผมเห็นแพ็กเกจอยู่ผมจะเก็บซะหน่อย
Got it!
เนี่ยฮะ ตอนนี้คือภารกิจโดยรวมเสร็จแล้วฮะ ที่เหลือก็แค่ระวังไม่ให้คนนอกมาเห็นเราเท่านั้นเองครับ ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ พวกของอะไรประมาณนี้เราก็ขโมยไปได้เลย ตอนขาออกไปก็ระวังระวังด้วยฮะ ถุงจิวเวลรี่ทั้งหมดนี่จัดเป็นถุงเกินหมดนะ เราได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนครับ
Smile for the camera.
มันก็ดูจะวุ่นวายหน่อยฮะที่ต้องมาซ่อมดิวเวลาไม่มี skill นะต้องดูครับว่าจะมีคนนอกสงสัยไหมไม่มีนะ คือถ้าเดินมาเห็นมาสงสัยอะไรนี่ให้ยิงทิ้งได้เลยฮะอย่าไปกลัวเสียดายเงินมากครับ เพราะว่าเราได้เงินเนี่ย คืนคุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับอย่าไปกลัว รอบนี้จะได้สักกี่ถุงวะปกติผมจะได้ประมาณ4ถุงนะรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่บางรอบผมก็ได้2ถุง แต่สูงสุดก็ไม่เคยเกิน4นะ น่าจะ4แล้วรอบเนี้ย ดูแล้ว เสียแหละ เช็คให้หมดครับพวก ของเอ็กซ์ตร้าลูดเล็กๆน้อยๆฮะ พวกนี้รวมกันก็ได้หลายแสนอยู่ครับ โอเคครับเหลือเวลาประมาณ2นาทีกว่ากับการดิวนะระหว่างนี้เราก็จะพยายามเอาถุงเข้าไปเก็บก่อนนั่นเองโดย ให้คนเห็นน้อยที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการยิงนะ คือในด่านนี้รวมถึง Jewelry Store ด้วยเนี่ย มันจะมีบางครั้งมีร้านขายฮอทดอกอยู่ด้านข้างครับซึ่งมันจะมีตำรวจยืนอยู่2คนครับแต่ตำรวจนี่ไม่ส่งผลอะไรนะไม่มีเพจ ก็ถ้าเกิดตำรวจเห็นก็ยิงทิ้งได้เลยครับ เนี่ยครับข้อดีของการเอาชัตเตอร์ของ Ukrainian Job มาคือคนจะเห็นยากมากครับ แต่ตอนนี้เห็นแล้วล่ะก็ไม่เป็นไรยิงทิ้งไปเลย เราเก็บศพด้วยแล้วกันเพื่อความปลอดภัย เพื่อความชัวร์นะ เอาไว้งี้ ถุงศพเรายังเหลือ1นะก็เผื่อไว้ใช้ยิงได้อยู่ สำหรับเทียร่านี่ถึงแม้เบนจะบอกว่าอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้นี่แต่ว่ายังไง มันจะอยู่ข้างหลังตลอดอยู่แล้วครับอย่าไปสนใจคำพูดของเบนมันมากครับ 100% แน่นอนครับว่ายังไงเทียร่าก็ต้องอยู่ในเซฟครับ
Guys, if you haven't found the tiara yet, you better find it soon. We're running out of time.
เพราะคุณยังไงก็ไม่เจออะ ข้างหน้าร้านยังไงก็ไม่เจอแน่นอนนะรับประกันเลย ไม่ว่าจะเล่นในความยากระดับไหนก็ตามนะไม่ใช่แค่ Deathwish
Check all the cases. Maybe it's there.
รอบนี้ได้ถุงติดไม้ติดมือมา4ถุงนะฮะ จบภารกิจก็น่าจะได้สักราวๆก็ได้หลักแสนอยู่ฮะ
Did you check the whole place? Check the whole place.
อย่างที่ผมบอกครับมันทำได้ตั้งแต่เลเวล0นะมันเป็นด่านที่ดีมากฮะสำหรับคนที่เพิ่งจุติมาครับเพราะว่า นอกจากมันจะง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแล้วเนี่ยมันยังได้เงินเยอะด้วยครับค่า XP ก็ดีครับ โอเค ตอนนี้ภารกิจเราสำเร็จแล้ว แต่ผมจะรออีกเซฟหนึ่งสักหน่อยเผื่อจะมีอะไรให้ ขโมยกลับติดไม้ติดมือไปบ้างนะ โอเค มีเงินนิดหน่อย โอเค ใช้เวลาโดยรวมประมาณ 7 นาทีกว่านะ ตอนหนึ่งรอบ ทำง่ายมากเลยครับ เนี่ยฮะ 8 นาทีเท่านั้นครับ
Nice work.
ผ่านแล้ว
Got what we came for. A little bonus jewelry would have been nice. I'm not gonna lie, but there's always another day.
เนี่ยเสร็จแล้วครับ จบแล้วได้ Payday ง่ายมากด้วย ปึ๊บ อีลิสไลโอเค เป็นไงบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Ukrainian Job Deathwish Solo Stealth นั่นเองนะหวังว่าคุณผู้ชมจะ ดูคลิปนี้แล้วก็คงจะเอาไปเล่นกันได้มากขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นด่านที่ค่อนข้างง่ายมาก และผมแนะนำให้ ทำเสีย เพราะว่ามันง่ายจริงๆ มันได้เงินง่าย ได้ค่าประสบการณ์เยอะนะ ก็ลองไปลองทำดู ใครที่ยัง stealth ไม่เป็นอยากลองฝึก stealth ก็เริ่มจากอะไรง่ายๆไปก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่นด่านนี้เป็นต้นนั่นเอง สำหรับบิวแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็อย่าลืมดูนะ อยู่ที่ description ด้านล่างนะ ใส่ไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ผม Shaginus ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ครั้งหน้าจะไปลุยด่านไหนก็ไว้ว่ากันอีกทีครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ